ตำนานปีศาจสาวจิ้งจอกคิตสึเนะ ทุกคนเชื่อในตำนานปีศาจสาวจิ้งจอก หรือที่เขาเรียกกันว่าคิตสึเนะไหมคะ นั่นแหละค่ะ ฉันก็เป็นปีศาจสาวตนนั้น แต่ฉันแค่ไม่บอกและไม่พูดให้ทุกคนรู้ก็พอ โลกมนุษย์นี่มันช่างสวยงามจริงๆ ฉันอยู่ในบ้านหลังนี้คนเดียว มันรู้สึกเงียบเหงามากเหลือเกิน เวลาที่ฉันเห็นใครคนหนึ่งเดินจูงมือกัน ฉันก็จะคิดว่าพวกเขาสองคนนั้นเป็นแฟนกัน ฉันอยากเป็นแฟนกับเหมือนกับพวกมนุษย์บ้างจัง <sighs> แต่ฉันเป็นจิ้งจอกนี่นา ใครมันจะไปรักสาวอย่างฉันกันล่ะ นิสัยของจิ้งจอกอะเหรอ ชอบแกล้งมนุษย์ค่ะ แต่คุณแม่ฉันเสียไปนานแล้ว แต่ก่อนที่ท่านจะเสีย ท่านเคยบอกฉันว่า หากเจ้ายังไม่อายุ18 ห้ามมีแฟนเป็นอันขาด และอย่าแสดงหางให้ชายใดหรือมนุษย์ตนไหนเห็นเป็นอันขาด ฉันจึงต้องทำตามคำสั่งท่านแม่ แต่นี่ก็จะใกล้ถึงวันเกิดฉันแล้ว อาทิตย์หน้าสินะ ฉันยังไม่มีแฟนเลย จะอายุ18แล้ว ฉันต้องรีบมีแฟนก่อนอายุ18สินะ โอ้ ต้นไม้ของใครเนี่ย สวยจังเลย คงจะเป็นของบ้านหลังนี้สินะ โอ้โห บ้านหลังนี้ใหญ่มากเลย ใครเป็นคนอยู่นี่ เอ๊ะ แต่ว่าเมื่อก่อน ที่ฉันยังพอจำได้ ยังไม่มีบ้านหลังนี้นี่นา ใหญ่เหลือเกิน สุดยอดไปสุดๆเลยล่ะ เอ๊ะ แต่ฉันได้ยินมาว่า บ้านหลังเนี้ย คนที่อาศัยเป็นปีศาจสาวจิ้งจอกสินะ หืย น่ากลัว ถ้าเกิดนางมาจับฉันกินทำไงเนี่ย ไปดีกว่า ไม่อยู่แล้ว เฮ้ย ถึงหลังคาสักที ด้วยความที่ปีศาจสาวมีสัมผัสหูที่ดีมาก จึงได้ยินสิ่งที่มนุษย์ตนนั้นพูด ทุกคนต่างรู้แล้วสินะว่าฉันเป็นปีศาจสาวจิ้งจอก หนูขอโทษนะคะคุณแม่ ที่หนูทำตามอย่างที่คุณแม่บอกไม่ได้เลย หนูมันแย่จริงๆ ที่ที่ตรงนี้เคยเป็นที่ที่ฉันเคยนอน และก็มีแม่ที่นอนอยู่ตรงนี้ แต่วันนี้ไม่มีใครมานอนตรงนี้แล้ว นอกจากฉันเพียงคนเดียวสินะ เอ๊ะ แต่วันนี้เป็นวันที่มนุษย์ท่านหยุดสินะ แต่มนุษย์เรียกวันนี้ว่าวันอะไรนะ เอออ๋อ รู้แล้ววันอาทิตย์นี่เอง ซึ่งมนุษย์หยุดกัน ได้เวลาออกไปแกล้งคน เอ๊ะ แต่วันนี้ข้าจะแกล้งอะไรพวกมนุษย์ดีนะ อ๋อ ในเมื่อทุกคนก็รู้หมดแล้วว่าข้าเป็นปีศาจสาวสุนัขจิ้งจอก งั้นข้าก็จะแสดงให้เห็นเลย <laughs> นี่ไงล่ะหางของข้า ได้เวลาไปแกล้งเจ้าพวกมนุษย์กัน มานี่สิ เจ้ามนุษย์ ข้ามีอะไรให้ดูด้วยล่ะ อะไรของเธอเนี่ย ทำไมเธอพูดแปลกๆ ฉันมีอะไรให้ดู ข้างหลัง นี่ไงล่ะ พระเจ้า นี่มันอะไรกันเนี่ย ไปแล้วจ้า <laughs> พวกมนุษย์นี่มัน <laughs> ช่าง <laughs> น่าขำจริงๆเลย แค่หลอกแค่นี้ก็กลัวจนวิ่งเป็นหมาจุกตูดเลย